สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกลุ่ม Finance นะครับ ในคลิปนี้นะ คนขอกลุ่มนี้มาเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกลุ่ม Finance กัน นั่นก็รวมถึงแบงก์แล้วก็ Non-Bank จริงๆกลุ่มแบงก์เนี่ยเราอัปเดตไปให้แล้วนะเมื่อวันอังคารนะครับเดี๋ยววันนี้วันนี้จะมาต่อแบบเร็วๆนะสำหรับกลุ่มแบงค์นะ ไปดูก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กลุ่มแบงก์ก็อย่าง เอส ซี บี นะฮะ นี่เดี๋ยวผมย่อกราฟลงมาก่อน เอส ซี บี ก็ยังไม่เสียทรงนะครับ K-Bank ยังไม่เสีย บี บี แอล ยังไปได้ เค ที บี ก็ยังดีอยู่นะครับ คือ อ่าไปดูอัปเดตเมื่อวันอังคารก็ได้นะครับ ผม ให้โซนแนวรับไว้ที่ gap แถวนี้เนาะซึ่งยังไม่ถึงสักตัวนะฮะ ที เอ็ม บี ก็โซนแนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ Tisco Tisco โซนแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้ เค เค พี ตรงนี้เกือบแล้ว แต่น่าจะหมดแรงแล้วล่ะสำหรับ เค เค พี นะครับอืมผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยมันก็เบรกไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับ high เดิมที่อยู่ตรงนี้นะฮะ คือมันแทงแค่ไส้ขึ้นไปเท่านั้นเอง ที แคป ที แคป ก็น่าจะหมดแรงแล้วเช่นกัน คือแบงค์เข้าสู่ช่วงของการพักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะกินเวลา สอง สัปดาห์ เป็นอย่างน้อยก่อนที่จะขึ้นไป test ที่ high เดิมนะฮะ แล้วก็มีเบอีกใช่ไหม ดูเบ เบก็ยังไม่ยังไม่ถือว่าเสียทรงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่ม กลุ่ม Finance นะครับ กลุ่มที่เป็น non bank แล้วกัน เรียกง่ายๆนะ เดี๋ยวสับสน non bank นะฮะ แบมมาตัวแรกเลยนะครับ แบมนี้เป็น sideway up ค่อยๆขึ้น ขึ้นเรื่อยๆนะ นี่คือช่วงของการพักนะฮะ เขาพักมาจะเป็นเดือนแล้วนะฮะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกพักมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็มีการเบรกขึ้นไป ตอนนี้เรื่อยๆเอื่อยๆแต่แต่ก็ยังเป็นทรงขาขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ยังคงจะไปต่อ สวัสด์สวัสด์นี้น่าจะเป็นตัวที่สวยที่สุดในกลุ่มไฟแนนซ์ณปัจจุบันเลยนะฮะ สวยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ายังกระชากขึ้นไปต่อได้ ถือว่าแบบ แรงมากเลยนะ แล้วก็เปิด gap เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้เป็น gap ป่ะ เดี๋ยวนะ อ่า high ห้าสิบเก้าจุดห้า ห้าสิบเก้า เป็น gap นะครับอ่าเป็น gap ด้วย เป็นการเปิด gap เล็กๆนะฮะยี่สิบห้าตังค์แล้วก็วิ่งนะวันนี้ก็กระชากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี ก็ขึ้นเรื่อยๆของเขา นะ มาแบบนิ่งๆ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เค ที ซี นะครับ แต่ เค ที ซี นี้ อ่าโอเค เข้าสู่ของการพักแล้ว เวลากระชากขึ้นดันเป็นแท่งแดง เห็นไหมฮะ แท่งนี้กระชากขึ้นเป็นแท่งแดงแบบนี้เราเราไม่เรียกว่าผ่านแนวต้านนะครับ ก็ยังคง เจอที่แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบ ยังไม่ผ่านสักทีนะฮะ ต่อมาคือ อีออน อีออน ทำ Dow Theory ได้ดีมากเลยนะครับ วิ่งพัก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 ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการขึ้นแบบ Dow Theory เลยชัดเจนมากนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักเช่นกัน เดี๋ยวรอดู รอดูวันที่ สิบสอง ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมมาโพสต์คลิปให้ในเช้าวันที่ สิบสอง นะครับ ดูว่าวันนี้ อีออน สามารถทำแท่งเขียวได้หรือเปล่า ถ้าทำแท่งเขียวได้ก็จะเป็นสัญญาณ bullish มาอีกนะครับ ก็อาจจะขึ้นไป test ที่ high เดิมที่ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะฮะ ธานีเป็นไง โอ้โห ธานีนี้ไม่เหมือนเพื่อนเลยครับ ไม่ ไม่กระชากแรง ไม่มีการทำไฮ ไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ธานีเนี่ย อมองแนวรับไว้ดีกว่านะครับ แนวรับเราจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม หรือไม่ก็ สอง สองจุดเก้า ประมาณนี้ หรือไม่ก็ สาม บาท เอาเลขกลมๆแล้วกัน แนวรับจะอยู่ที่ประมาณโซน สาม บาทนะครับ บี ฟิต เป็นไง บี ฟิต มีคนดูไหม <laughs> บี ฟิต เหมือนกับธานีเลย คือไม่หือไม่อือไม่ไปไหนนะฮะ เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้พักก็ไม่ได้พักแรงอะไรนะครับ ยังใครที่ถืออยู่เนี่ยสามารถถือรันต่อได้เลยนะครับ Stop Loss อยู่ที่ สิบเก้า บาทนะ เค จี ไอ โอ้ เค จี ไอ นี้ไม่น่าเล่นเลยนะฮะ เออ ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยอะนะ หลังจากนั้นก็เป็น เป็นตัวเล็กตัวน้อยไปเลยนะฮะ ซึ่ง อมองว่ายังไม่น่าสนใจ ยังไม่มีตัวไหนน่าสนใจ ที่น่าจับตามองในกลุ่มนี้เอาจริงๆคือสวัสด์นะครับ สวัสด์เป็นตัวเดียวที่แบบว่ากราฟมีการกระชากขึ้น ได้ ซึ่ง แบงค์ใหญ่ๆไม่มีใครทำได้ แล้วก็ในกลุ่มฟินก็ไม่มีใครทำได้ มีสวัสด์ทำได้แค่เจ้าเดียว ต้องลองติดตามดูนะครับ ลองติดตามดูกราฟที่จะเห็นในวันนี้เนี่ยว่าจะยังคงทำเขียวได้อยู่หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ยังสามารถ ลงทุนแล้วก็ยัง run profit ติดตามต่อไปได้เลยนะ นะครับ ยังสามารถตามได้แล้วก็ยังไม่ได้มีจุดขายสัญญาณขายอะไรเลยนะฮะ ถ้าอยากจะขายจริงๆนะครับ ก็ ตั้งโซนขายไว้ที่ ห้าสิบเก้า ก็ได้ครับ ห้าสิบเก้าจุดห้า ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า โซนประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ก่อนที่จะไปสู่ช่วงถัดไปของรายการนะครับ สำหรับใครที่กำลังฝึกแล้วก็เป็นมือใหม่กำลังฝึกอ่านกราฟนะครับ ผมมีตัวคลิปมาแนะนำนะฮะ ก็คือมาที่ใต้คลิปของช่อง Money Hero ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ อ่าผมจะเขียนไว้ว่าอ่าสอนดูกราฟหุ้นมือใหม่ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะสอนดูกราฟหุ้นมือใหม่เนี่ยคลิกเข้าไปได้เลยนะครับในนี้จะมีคลิปอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดคลิปความยาวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอันนี้จะเป็นแบบเบื้องต้นง่ายๆสามารถเข้าไปดูได้ดูฟรีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการฝึกแบบเป็น step by step แล้วก็มีโค้ชที่คอยตรวจการบ้านให้ตรวจแผนการเทรดให้นะครับซึ่งในคอร์สที่เป็นเทคนิคนะครับของช่อง Money Hero เนี่ยเราจะมีโค้ชสองคนก็คือผมแล้วก็อาจารย์ออฟที่จะคอยดูแลพวกคุณนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากเรียนเป็นระบบของช่อง Money Hero นะครับก็สามารถสมัครเรียนได้ที่ line แอดนะครับ at Money Hero ไม่ต้องเว้นวรรคในนี้จะมีคอร์สทั้งหมดประมาณ ห้าหก คอร์สนะครับก็เลือก เรียนได้ตามความสนใจเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาตอบคำถามดีกว่าโดยที่ในคลิปที่ผมจะเอามาตอบก็คือเป็นการอัปเดตหุ้นแบงค์นะหุ้นแบงค์หกตัวมั้งที่พูดในคลิปนี้นะครับผมโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่เก้า มิถุนาปีหกสามเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะฮะตอนนี้ยอดผู้ติดตามเรา แปดหมื่นสองพัน แล้วโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับมา คุณสปริงเกอร์นะครับทุกคนก็รู้ว่างบมันจะแย่ทำใจกันมาหมดแล้วพอถึงจุดนั้นจริงจะลงมาให้เก็บจริงไหมครับเนี่ยฮ่าฮ่ามีแน่นอน มีแน่นอนครับจุดนั้นน่ะแต่ประเด็นคือประเด็นต่อมาคืออะไรรู้ไหมประเด็นต่อมาคือพอถึงจุดนั้นน่ะ เราจะยังคงมีเงินสำรองที่จะเอาไว้ช้อนหุ้นพวกนี้อยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น เตรียมเงินสำรองตรงนี้ไว้เสมอนะครับโอเคไหมไม่ใช่แบบว่าตอนเนี้ยเนี่ยหุ้นขึ้นมาเต็มที่แล้ว ผมก็ใส่ไปหมดพอร์ตแล้วครับอาจารย์เฮ้ย คุณจะต้องมีเงินสำรองเสมอนะ สำหรับเผื่อที่หุ้นที่เราแบบ ซื้อถัวมาแล้วแบบโหราคามัน มันได้อะเออมันดีราคามันลงมาเยอะๆอะไรเงี้ยเออก็สามารถที่จะไปเก็บในช่วงนั้นได้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเตรียมเอาไว้นะเตรียมเงินสำรองตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับคุณแคทชาลิตานะฮะบอกว่า อ่าเป็นข้อความที่ผมเชื่อว่าน่าจะไปก๊อปมานะฮะ นักลงทุนต่างชาติสลับมามีสถานะ long สุทธิ Set Index Futures เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ วันทำการที่ ห้าพัน กว่าสัญญา แต่สลับมามีสถานะ short สุทธิ Single Stock Future ที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สัญญาในขณะที่นักลงทุนสถาบันภายในประเทศสลับมามีสถานะ short สุทธิ Set Index Future ที่ ห้าพันเก้าร้อย สัญญา และสลับมามีสถานะ long สุทธิ Stock Single Stock Futures ในครั้งแรกในรอบ สิบสอง วันทำการ สองหมื่น กว่าสัญญา คำถามคือแบบนี้ทำให้เราทราบว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันถัดไปหรือเปล่าคะ ช่วยอธิบายเรื่อง Single Stock Future กับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วกรณีนี้เราได้ข้อมูลอะไรคะไอ้คำถามสุดท้ายนี่ผมไม่เข้าใจนะ กรณีนี้เราได้ข้อมูลอะไร อันนี้มันเป็นเพียงการสรุปข้อมูลการซื้อขายการเปิดสถานะสุทธินะ เข้าใจไหมสถานะสุทธิ แค่รู้ว่าเขาเปิดฝั่ง long กับ short อันไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้เป็นตัว ดัชนีที่ชี้วัดว่าในวันถัดไปอ่ะหุ้นมันจะขึ้นหรือลงโอเคนะ มันไม่ได้เป็นตัวบอกนะครับอ่าบางทีต่างชาติเปิด long มาเยอะวันถัดไปอาจจะ short อ่าหุ้นอาจจะลงก็ได้ สถานะ long สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะสถานะ long ก็คือเรามองว่าหุ้นมันจะขึ้น อ่าแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับคืออ่าต่างชาติที่เขามาเล่นกันเนี่ยเห็นไหมห้าพันสัญญา สองหมื่น สัญญาเนี่ย เขาไม่ได้เล่นกันเป็นวันต่อวันนะฮะ ถูกไหมครับและเขาก็ไม่ได้เอากำไรกันบาทสองบาท พวกนี้เขาเล่นกันโอ้อาจจะเป็นระยะเลยนะครับซึ่งสถานะรองก็อาจจะมีการเก็บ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 เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งๆเลยอาจจะกินระยะเวลาหลายสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลการสรุปของวันหนึ่งแล้วก็มาพยากรณ์อีกวันหนึ่งได้ แบบนั้นดูกราฟดีกว่านะครับดูกราฟแล้วก็เราไปซูม time frame เป็นสามอ่า time frame หนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีสิบห้านาทีอย่างนี้ยังยังสามารถที่จะอ่าคาดการณ์ได้นะว่าวันถัดไปมันจะเป็นยังไงโอเคไหมครับก็คือสำหรับผมนะฮะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวแล้วมันก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยมันเป็นแค่ข้อมูลสรุปของในวันนั้นเฉยๆนะครับผมคุณระรื่นนะฮะผมพยายามอ่านชื่อภาษาอังกฤษอยู่ผมอ่านไม่ออกแต่พอดีมีชื่อภาษาไทยให้ด้วยโอเคคุณระรื่นนะครับ ถามว่า ถ้าสมมุติเรามีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเราจะดูแนวรับกับ stop loss ยังไง แนวรับกับ stop loss เนี่ยมองว่าเป็นแนวเดียวกันนะฮะอ่า เราจะดูยังไงใช่ไหม อ่าก็ต้องถามกลับว่าดูเทคนิคเป็นหรือเปล่านะครับถ้าดูเป็น ก็จะดูที่เขาทำโลล่าสุดเอาไว้ แต่ถ้าดูไม่เป็นก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเอ่อเนี่ยไปไปดูคลิปนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคลิปที่อันนี้ อันนะเนี่ยสอนดูกราฟหุ้นมือใหม่ตรงนี้จะจะสอนการทำจุด stop loss เอาไว้อยู่แล้วนะครับก็ไปดูได้ที่ในคลิปนั้นเลยนะฮะ คุณ Diamond Break นะครับ ทำไมปิดแก็บถึงแรงหมดครับผมไม่เข้าใจรบกวนอธิบายในทางจิตวิทยาได้ไหมขอบคุณครับ คือขออธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ แก็บนี่มันมีหลายประเภทนะครับ ถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดู case study ที่ผมพูดไว้เมื่อวันอังคารนะฮะ เราจะเห็นว่าแบงก์ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการเปิดช่องว่างขึ้นมา ก็คือแท่งก่อนหน้านี้อยู่ประมาณนี้ และแท่งถัดไปเนี่ยมันมีการเปิดกระโดด โดยที่มันมี gap ช่องว่างระหว่างแท่งสองแท่งนี้นะครับ หลังไอ้และแท่งกระโดดเนี่ยดันเป็นแท่งเขียวยาวนะ ซึ่งโดยลักษณะทั่วไปเนี่ยลักษณะแบบนี้เราจะเรียกเขาว่า breakaway gap ก็คือเป็น gap ที่อยู่ต้นเทรนนะแปลเป็นภาษาไทยง่ายประมาณนี้นะฮะ gap ที่อยู่ต้นเทรนเพราะฉะนั้นถ้าเป็น gap ต้นเทรนจริงๆแล้วจะต้องไม่ถูกปิด วงเล็บในระยะเวลาอันสั้น นะ มันคือ gap ที่พร้อมที่จะทำให้เกิดการเปิด gap ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ break away gap แล้วก็ running อ่า run away run away run away ไปเรื่อยๆ จนเกิด gap สุดท้ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วถึงตอบว่าต้องไม่ปิด ถ้าปิดจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าปิดก็เป็นการยืนยันว่าไอ้ gap ที่มันเปิดเนี่ยมันคือแค่ common gap ธรรมดา เป็นแค่ gap ธรรมดาธรรมดา gap หนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นมาเฉยๆ เกิดเพราะ นักลงทุนมีการแย่งซื้อมีการเก็งกำไรในช่วงนั้นมากเกินไปพอมันปิดปุ๊บตรงนี้มันจะทำให้เทรนเปลี่ยนเลยนะครับ เทรนก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะของการออกข้างไปเลย ออกเป็น sideway หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นขาลงไปเลยก็ได้ ต้องรอจนกว่ามันจะเกิด break away gap ในรอบถัดไปมันถึงจะวิ่ง โอโอเคไหมครับ น่าน่าจะเข้าใจอยู่นะ อันนี้อธิบายให้ฟังในลักษณะแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ คุณ number nine นะครับ ผมซื้อหุ้นไว้ สอง ตัว ทิ้งไว้ แบบนั้นนานๆ บัญชีจะโดนปิดไหมครับ ไม่ปิดต่อให้ในพอร์ตของเราเนี่ยมีหุ้นราคาแค่หนึ่งสตางค์ แล้วก็มีแค่หุ้นเดียวด้วยนะ อ่ะนั่นก็คือสถานะของพอร์ตทั้งพอร์ตน่ะก็คือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ก็จะไม่ถูกปิดนะครับ อ่าแต่อาจจะโดนล็อก บางโบรกที่ผมเคยเจอนะ บางโบรกก็ถ้าเกิดไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีใน หก เดือนเขาก็จะทำการล็อกล็อกบัญชีของเรา แต่ว่าไอ้การล็อกเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อหุ้นหรือว่าบัญชีเราเลยนะ ก็แค่เราสั่งซื้อออนไลน์ไม่ได้ เราจะต้องโทรไปปลดล็อกที่โบรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีโบรกไหนบ้างที่ล็อก เพราะว่าบางโบรกก็ล็อก บางโบรกก็ไม่ล็อก อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน โอเคไหมแต่ไม่มีผลต่อบัญชีแน่นอน ไม่เหมือนบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารเนี่ยถ้าเกิดเรามีเงินผมผมจำข้อมูลไม่ได้นะ ต่ำกว่าหมื่นหรือต่ำกว่าพันนี่แหละ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นหลาย ๆ เดือนเนี่ย มันจะตัดเงินในบัญชีเราทิ้งใช่ไหมเออ มันก็จะตัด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ผมเคยฝากอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะ มีเงินอยู่พันห้าร้อยบาท แล้วผมก็ลืมบัญชีนั้นไปเลย นะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยผมไปอัพ ปรากฏว่าเงินกลายเป็นศูนย์ แล้วบัญชีนี้ก็หายไปเลยเว้ยเออ ก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย